สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทาน จากลอตเตอรี่ ที่เราซื้อแล้วมันไม่ถูกเราเก็บไว้ เอามาทำเหรียญโปรยทาน อุปกรณ์การทำกระดาษทิชชู่ กาวแท่ง แม็ก กรรไกร ตั้งเหรียญ ลอตเตอรี่ ขั้นตอนการทำ ลอตเตอรี่มาเราแกะแม็กออกก่อนครับ ง่ายๆครับไม่ยาก ดูจบทำเป็นเลยครับแป๊บเดียว แกะออกมาแล้ว เก็บไว้ก่อนอันนี้ เก็บ12 ล้านไว้ก่อน ตัดลอตเตอรี่ ตัดตรงกอไก่ตัวที่สอง มันจะได้พอดีเลยครับ แล้วก็พับลักษณะนี้ครับ ตัวเลขอยู่ด้านบน แล้วก็แม็กตรงกลางเลยครับ แม็กตรงกลางครับ หันกลับมาด้านนี้ บีบนิดนึง วางไว้ ต่อไปก็กระดาษทิชชู่ เราเอามาประมาณนี้ครับ พับ ลักษณะนี้ แล้วก็พับแบบนี้ครับ ได้ประมาณนี้ ตัดครึ่งเลยครับ ตัดครึ่ง ใส่เหรียญครับ ใส่เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ2 บาทก็ได้ครับ เอาเหรียญไว้ข้างในแบบนี้ แล้วก็จัดทรงนิดนึงบีบ เอาลอตเตอรี่มาใส่เลยครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็จัดทรงครับบีบเข้า จัดให้เหมือนขนมเหมือนลูกอมเราเนี่ยครับ แม็กตรงกลาง มาอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกันครับ บีบเข้าจัดทรง พอสวยแล้วเราก็แม็ก โอเค แล้วเราก็มาตัด แบบนี้ครับ ตัดแบบนี้เอากรรไกรตัดเลยครับ วิธีการตัด เราตัดที่เฉียงครับ ตัดเฉียงแบบนี้ ระยะห่างพอประมาณครับ ตามที่เราต้องการ แล้วกลับมาอีกด้านหนึ่ง ตัดไปลายเดิมครับ โอเค สวยงาม มาอีกฝั่งนี้ ตัดเหมือนกัน เหมือนเดิมครับ ตัดที่เฉียง ง่ายๆครับ ไม่ยาก ซื้อไม่ถูกเราเก็บไว้ ทำเหรียญโปรยทาน โอเคสวยงาม ทีนี้เราจะมาติด 12 ล้านที่เราตัดออก นี่ ติดให้มันสวยงาม เราก็วัดดู โอเคแล้วเราก็ทากาวเลยครับ ซื้อมาหลายปีแล้วไม่ถูกเลยครับเก็บไว้ ทำเหรียญโปรยทาน ของผมนี่พับได้1ตะกร้าแล้วครับ ติดเลยครับ ติดตรงกลาง โอเค12 ล้าน ง่ายๆครับ อันนี้24 ล้านก็มี18 ล้านก็มีครับ ซื้อไม่ถูกก็เก็บไว้ พับเหรียญโปรยทานได้บุญครับ ของผมพับได้1ตะกร้า เต็มตะกร้าแล้วครับเนี่ย หมดนี้ก็หลายบาทแล้วครับแต่ซื้อมาไม่ถูกเลยครับ เอาไว้พับเหรียญโปรยทาน ได้บุญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบ สวยดีครับเก๋ไก๋ ดูครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ